โรคทางกายนี่แบ่งออกเป็นสองประการ โรคทางกายเกิดจากผลแห่งกรรมชั่วที่ทำเอามาแต่ชาติก่อน มันตามมาสนองเอา เช่นแต่ชาติก่อนเคยเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ทุบตีเอาเลือดตกยางออก เสียองค์ะอะไรต่ออะไรไป ไม่ถึงกับให้ตายอย่างนี้นะ วันนี้กรรมนั้นมันตามมาสนองเอา ก็ทำให้ผู้นั้นมีโรคภัยอันร้ายแรงเบียดเบียน เช่นเป็นโรคเบาหวานได้ตัดแข้งตัดขาทิ้งไป เป็นโรคปอดได้พาท้องอะไรหมดนี้นะเรียกว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงหมอบางทีก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้เลย ถ้าหมอช่วยเหลือไม่ได้แล้ว แสดงว่ามันเป็นโรคกรรมโรคเวรหนหลังที่ตนได้ทำมา เราก็ต้องอดทนเสวยผลกรรมนั้นไป อย่าไปโทษใคร อย่าไปสาปแช่งใคร ถ้าไปสาปแช่งเขายิ่งได้บาปเพิ่มเติมเข้าไปอีก หรือว่าใครมาเบียดเบียนตนในปัจจุบันเนี่ย ก็ให้นึกถึงกรรมถึงเวรที่ตนนำมาแต่ก่อน มันต้องมีกรรมต่อกันกับคนผู้นี้นะ บางทีตนก็ได้เบียดเบียนเขามาแต่ก่อน กรรมนั้นมันก็ตามมาให้เขามาเบียดเบียนตนตอบ เอาละต่อนนี้ไปเราก็จะไม่อาฆาตเบียดเบียนต่อบุคคลผู้มาเบียดเบียนตนนั้น เราอโหสิกรรมให้เลย ขอให้กรรมเวรนั้นหมดไปสิ้นไป อย่าได้ตามไปสนองกันอีกต่อไป อธิษฐานใจอย่างนี้เสมอเสมอไปล่ะ กรรมเวรนั้นเมื่อเราไม่สร้างขึ้นมาอีกแล้วมันก็เบาบางไปมันก็หมดไป นี่โรคกรรมโรคเวรนะจะทำให้กรรมเวรมันระงับไปไม่ตามสนองนะ เราต้องอธิษฐานใจอย่างนี้